Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
แสบไหมพี่ลา
อ้าวเป่าเทียน
อันนี้แหละ
อ้าวไม่อธิษฐานก่อน
อะ
เอ
อ้าวขอให้โดนเรียนเก่งๆเร็ว
ขอพรเลยลูก
ขอพรจ้าทุกคน
ขอพรก่อน
ขอพรก่อนอยากได้อะไรอยากเป็นอะไรอยากเป็นเด็กดี
จำเลย
อยากได้อะไร
เอาขอพรก่อน
มึงก็ขอพรสิไม่อยากได้อะไรล่ะ
เออ
ไม่อยากได้อะไรล่ะ ไม่อยากได้อะไรล่ะขอพรสิ
ไม่รู้แล้วอะ
ไม่มีแล้ว
บอกว่า อยากได้
เหรอ
ฮะ
เออ
เออเออ
มันมันอยากมันอยากได้เนี่ย ไอแผ่นแผ่นที่เป็นแบบเติม Robux ในเซเว่นอะ
แต่
เออ กินเลย
ปอกเปลือกก่อนสิอันนี้นี่
เออไม่เคยเห็นช็อกโกแลตแบบนี้มาก่อนเลย
ฮะ
เคยกินแต่ช็อกโกแลตกลมๆแบบนี้
เหมือนกันแหละ
แม่มานี้นายเอานี้
เหมือนกันมันเป็นช็อกโกแลตไอ้นี่ไง
อืม หมดแล้ว
เอาเลียก่อนเลียก่อน เลียก่อนเดี๋ยวมันเลอะ
โอ้ยอยากกิน
แกะ อืม
ของที่รีบเป่านี่คือรีบรีบกินใช่ไหม ฮะ โอ้โห
พี่พี่จะกินเร็วกว่าอีกนะ ยังมีอีกห้องหนึ่งเหรอ ยังมีอีกโถหนึ่ง
สามชั้นเลย ตกลงช็อกโกแลตชิ้นนิดเดียว
ซื้อที่ไหนอะ
เซเว่นไง
ไม่ใช่
ไลไลแมนหรือเปล่า
อ๋อ
ไม่ใช่เค้กออนไลน์ในเฟซบุ๊กของสาขาอื่น
อร่อยไหม ช็อกโกแลตอร่อยไหม
กลมๆนี่คืออะไร
Yummy
อืม
นะ Yummy
ไม่อยากตัดแล้ว
ให้น้องตัดเลย
โอ้
อ้าวโดนตัดประธาน
ว้า
อย่างนี้เหรอ นี่ตัดไปแล้วอ่ะ
ตัดไปเลย
นี่เหรอ
อ่าให้โดนตัด
ตัดคนละซี่
ตัดให้มันชนกับของพี่ดานะ
มันรู้เรื่อง
ไม่ชน
สั้นเกิน
เอาออกมาเอามาดึงมาเออแล้วมันก็ เอาจานมา
เออ รู้เรื่องเลยนะ เออ
ชิบ
ได้ไหม ไอ้ยะ ความแน่นอน
มันเอาออกมาไม่ได้อ่ะป๊า ใช่ต้องลงมือนะ
จับไปเลยเออนั่นแหละ โอเค
โดนไม่ตรงนี้นะ
ตนชิมดิอ้าวเจ้าของวันเกิดชิมก่อนอร่อยเปล่า ชิมเลยอร่อยเปล่า
ไม่มีช้อน
ชิมมือละชิมเลย เออชิมนี่อร่อยไหม
ป
อร่อยไหม
ปรับไม่ได้
โอ้ยเสื้อเปื้อนหมดละ
เหมือนแค่ เหมือนเค้กเซเว่นเลยปกติ